สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ สิบเก้า เมษายนนะครับ อยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าโคตรของโคตรข่าวใหญ่นะครับ กับการที่หงส์ไปร่วมตั้งซูเปอร์ลีก มันมีผลกระทบต่อโลกฟุตบอลแน่นอน และมีโอกาสที่จะโดนแบนบางอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันแบบละเอียดครบถ้วน รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ ในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้มีการเปิดเผยจากเจมส์เพียร์ซนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับ ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไป ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับรวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นยาถ่ายระบายท้องสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับก็แก้กรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยจุกเสียดท้องเฟ้อได้เช่นกันร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆมีห้าสาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเหม่งจ่ายนะครับโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาผมว่าวันนี้เราต้องมาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลย โอ้โหโคตรของโคตรข่าวใหญ่นะครับ คือผมไม่รู้นะสำหรับผมที่เป็นนักข่าวผมได้ยินข่าวนี้มันคือโคตรข่าวใหญ่อาจจะเดี๋ยวเพื่อนๆพอฟังข่าวนี้เสร็จ ลองแสดงความเห็นกันดูแล้วคิดว่าข่าวนี้มันใหญ่ ไหมแล้วคิดว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับอ่ะ คือทาง ผมต้องบอกงี้ก่อนครับว่า มันมีข่าวหลุดมาครับเมื่อช่วงดึกๆบ้านเราตอนดึกๆบ้านเราเมื่อคืนผมนั่งแปลไว้เต็มเลยแล้วตอนเช้าก็มีข้อมูลมาเติมมาเพิ่มนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับซูเปอร์ลีกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลครับเป็นหนึ่งในสิบสองทีมที่ร่วมกันก่อตั้ง นะซูเปอร์ลีกเข้าร่วมซูเปอร์ลีกแล้ว นะครับ แล้วตอนแรกอ่ะมันเป็นเพียงแค่รายงานรายงานต้นทางต้นฉบับที่มาก่อนเพื่อนเลยนั่นก็คือ The Times เป็นสื่อชั้นนำของอังกฤษแล้วก็ ผมโชคดีที่ว่า <laughs> สื่อเนี้ยผมสมัครไว้อยู่แล้วสมัครเสียสมาชิกเดือนละเป็นร้อยกว่าบาทเนี่ยเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีพอจอยอยู่ในนี้แต่ว่าผมได้อานิสงส์เพิ่มก็คือ มันมีนักข่าวคนอื่นๆด้วยไงแล้วข่าวมันน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับจาก The Times ซึ่งเขาก็บอกว่า เหล่าบรรดาทีม Big Six ของพรีเมียร์ลีกก็รวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ร่วมกันก่อตั้งอันนี้แล้วซึ่งพอในหลังจากที่ผมนอนปุ๊บแล้วผมตื่นมาตอนเช้าทางเว็บสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลก็ร่วมแถลงด้วยครับว่า พวกเขาเข้าร่วม ยูโรเปียนซูเปอร์ลีก ร่วมกับอีกสิบสองทีมซึ่งในอีกสิบสองทีมก็ประกอบไปด้วยนะครับ อ่านรวมกันหมดเลยนะอ่ะผมจะอ่านชื่อทีมนะอ่ะฝั่งอิตาลีก็จะมี เอ ซี มิลาน ยูเวนตุส อินเตอร์มิลานนะครับฝั่งอังกฤษเราก็ Big Six ครบอะครับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนยู แมนซิตี้ เชลซี นะครับ Big Six ครบ สเปอร์นะครับ ฝั่งสเปน ก็จะมีแอตเลติโกมาดริด บาร์เซโลนา อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เรอัลมาดริด นี่คือสิบสองยักษ์ใหญ่ครับที่ร่วมกันเป็น founder หรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งซูเปอร์ลีกแล้วก็ร่วมแถลงกันไม่ใช่มีแค่สโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้นสโมสรแมนยูสโมสรนู่นนี่นั่นในในที่เป็นเนี้ยส่วนใหญ่ออกมาแถลงแต่บางสโมสรยังแต่คือ เขามาแน่ๆคือเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเขามีแล้วที่ผมเปิดอันเนี้ยเห็นไหมที่ภาพกระพริบกระพริบเนี่ย นี่คือเว็บไซต์ของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่ามันคืออะไร อ่ะผมจะอธิบายนะ ผมแปลไว้แล้วผมขออ่านตามนี้นะครับก็สิบสองทีมอย่างที่ผมบอกนะครับแนวคิดซูเปอร์ลีกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย คนที่เป็นคนคิดเนี่ยคืออันเดอันเยรี่นะครับอันเดอันเยรี่คือใครเขาคือจริงๆคือประธานสโมสรของยูเวนตุสนะยูเวนตุสก็ด้วยนะที่อยู่ในสิบสองทีมนี้นะ แล้วเขาก็เป็นประธานของสมาคมฟุตบอล ยุโรปสมาคมของสโมสรฟุตบอลยุโรปอ่ะ เขาเอาแนวคิดนี้มานั่งประชุมกันอยู่หลายปีแล้วครับเขาประชุมกันอยู่หลายปีแล้ว เขาต้องการให้ทีมใหญ่เนี่ยมาจัดลีกแข่งกันเองแบบเอาไปชนกับทางศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไปชนเลยเอาแนวคิดนี้ไปไปชนเลยคือปัจจุบันนี้โลกฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรครับเพื่อนๆก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถูกไหมครับแต่เขาอ่ะคิดว่ามันสามารถทำเงินทำกำไรได้มากกว่านี้ซึ่งเขา เขามั่นใจว่าทีมใหญ่เขาสามารถไปหาสปอนเซอร์หาเงินกองทุนมาได้ที่มันใหญ่กว่าก็เลยคิดที่จะทำอันนี้ขึ้นมา แล้วก่อนหน้านี้เคยหวังว่าจะให้มันเริ่มในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอันนี้คือแผนก่อนหน้านี้ นะ ซึ่งมันก็มีข่าวหลุดมาหลายๆครั้งแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้รายงานเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันเบื้องต้นในก่อนหน้านี้นะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมามันมีคุยมาตลอดแต่ยังคิดว่าเออมันก็คุยกันมันก็ผ่านแล้ววะมันแปลกๆแต่ในที่สุด เขาสามารถหารวมกันได้สิบสองทีมแล้วเห็นพ้องตรงกันได้แล้วตอนนี้ มันเป็นเรื่องจริงแล้วครับแล้วแถลงกันหมดแล้วครับ ทีนี้ถามว่าทำไมเหล่าทีมใหญ่ถึงอยากจะไปเล่นซูเปอร์ลีกนะ มันมันดีขนาดไหนอะมันได้เงินเยอะขนาดไหนนะครับ เออมันมันเยอะมากครับข้อเสนอมันใหญ่มากส่วนแบ่งของทีม founder ที่ได้รวมกันมันคือ สามพัน กว่าล้าน สามพัน กว่าล้านปอนด์นะครับแล้วก็เขาเฉลี่ยหารมาแล้วว่าจะอยู่ที่ สมมุติว่าทีมที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยนะถ้ามันสำเร็จปุ๊บแล้วมีการแข่งขันพวกคุณเอาไปเลยทีมละสามร้อยห้าสิบล้านยูโรเช็ดเข้ผมขออนุญาตนะวันนี้มันมีอารมณ์ร่วมเยอะนะ ที่อาจจะพูดหยาบนิดนึงสามร้อยสาม สามร้อยห้าสิบล้านยูโรถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็สามร้อยสิบห้าล้านปอนด์โดยประมาณอะ ประมาณสามร้อยยี่สิบได้มั้งนะประมาณนั้นนะถ้าเป็นเงินปอนด์นะ อ่ะแต่ถ้าเป็นเงินยูโรก็สามร้อยห้าสิบล้านยูโรแล้วถ้า มันผ่านหมดจริงๆแนวคิดของพวกเขาก็คือจะให้มีสิบห้าทีมที่เป็น founder founder คือผู้ก่อตั้งนะแล้วอีกห้าทีมคืออ่าทีมอื่นๆคุณไปคุณไป qualify กันเองจากในลีกนะแล้วเข้ามาร่วมแข่งเป็นยี่สิบทีมอ่ะยี่สิบทีมแบ่งเป็นสองกลุ่มนะแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็เล่นเป็นลีกเหย้าเยือนสิบแปดถึงยี่สิบสามนัดอ่ะเล่นเสร็จหาสี่อันดับแรกมา หาสี่อันดับแรกของทั้งสองกลุ่มมาเล่นเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ แต่คือมันจะมีแต่ทีมใหญ่จริงๆไงคือเขาคิดว่าอันนี้จะดึงดูดได้แล้วคือ โอ้โห คือนี่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเงินมหาศาลจริงๆครับมันเห็นภาพเลยว่าทำไมทีมใหญ่ๆถึงถึงเอากันหมด ทำไมทีมใหญ่ๆถึงเอากันหมดนะครับ แล้วแน่นอนครับเรื่องนี้มันก็ <laughs> มีสิ่งที่ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่มีแต่คนเห็นด้วย ว่าโลกจะเห็นด้วย แน่นอนพวกทีมใหญ่เขาเห็นด้วยกัน พวกทีมใหญ่พวกปลาใหญ่เขาเห็นด้วยกันแต่ องค์กรแทบจะทุกองค์กรบนโลกไม่เห็นด้วยอ่ะมาไล่เรียงกันอย่างแรกเลยยูฟ่าเนี่ยพอเขาทราบเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเขาก็กระทบสิครับมันคือการที่ คุณลองคิดดูครับว่าถ้ามีรายการนี้เกิดขึ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอผลกระทบเต็มๆแน่แล้วซึ่งยูฟ่าก็ออกแถลง คือเขาเขาประชุมด่วนกันเลยครับทางยูฟ่านะทาง The Times เขาเปิดเผยว่ายูฟ่าประชุมด่วนกันแล้วก็ ในเบื้องต้นเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะต้องตอบโต้ไอ้แก๊งซูเปอร์ลีกเนี่ยยังไง เออจะตอบโต้แก๊งซูเปอร์ลีกนี่ยังไง ก็คือ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ก็ประชุมกันแล้วทีนี้ อย่างแรกเลยคือที่พวกเขาจะทำแน่ๆเขาขู่แล้วครับที่ทางยูฟ่าขู่เลยคือใครก็ตามถ้าเกิดคุณจะไปเล่นซูเปอร์ลีก อัตติต่างว่าไอ้สิบสองทีมเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ถอนตัวออกมานะถ้าเกิดคุณยังคงยึดมั่นในแผนเดิมของคุณว่าคุณจะไปเล่นซูเปอร์ลีกปีหน้าคุณไม่ต้องเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแปลว่าถ้าลิเวอร์พูลยังคงยืนยันคำแบบนี้แล้วก็อีกสิบเอ็ดทีมที่รวมกับลิเวอร์พูลด้วยก็คือลิเวอร์พูลคือหนึ่งบวกกับอีกสิบเอ็ดเป็นสิบสองเนี่ยถ้ายังคงยึดมั่นคำนี้คุณจะโดนแบนจากเกมยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า โอ้โหวุ่นวายเลยครับ วุ่นวายเลยครับทีนี้ไม่ใช่แค่ยูฟ่าอ่ะมาดูพรีเมียร์ลีก นี่ครับอันนี้คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกนะครับออกแถลงการ ประณามครับ ประณามแผนยูโรเปียนซูเปอร์ลีกว่าเป็นสิ่งที่ โคตรของโคตรจะไม่มีน้ำใจโคตรของโคตรจะแย่นะครับโดยบอกว่าการที่แนวคิดซูเปอร์ลีกเนี่ยมันเป็นการทำลายการแข่งขันที่เปิดกว้าง การแข่งขันที่มันเป็นธรรมของโลกกีฬาซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของทุกรากหญ้าของวงการฟุตบอลยุโรป การแข่งขันเดิมมันทำให้ทุกๆทีมมีความ เท่าเทียมกันซึ่งจริงๆมันไม่เท่าเทียมกันหรอกครับทีมใหญ่มันก็จะใหญ่กว่าทีมเล็กอยู่แล้วแต่แค่ว่า พวกทีมเล็กหรือทีมกลางๆอ่ะอย่างน้อย มันก็มีลุ้นมีความหวังมีความหมายในหัวใจว่าถ้ากูจบ ในอันดับหกอันดับแรกได้อย่างน้อยก็ไปเล่นเกมยุโรปไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไปเล่นเห็นไหมมันจะมีบางปีที่มี ทีมเล็กๆขึ้นมาลุ้นหัวตารางบ้าง มันมีความเป็นธรรมมีความเป็นกลางมากขึ้น แต่ถ้าทำแบบนี้ ทีมใหญ่ได้เงินมหาศาลอย่างเดียวแล้วมันจะมีความต่างชั้นระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กทีมเล็กไม่มีทางโงหัวขึ้นมาได้เลยตรงเนี้ยพรีเมียร์ลีกประณามและพรีเมียร์ลีกบอกว่าสิ่งที่ซูเปอร์ลีกกำลังทำผิดต่อกฎ นะครับผิดต่อกฎของพรีเมียร์ลีกเดอะไทม์เปิดเปิดจดหมายผนึกของริชาร์ดมาสเตอร์ริชาร์ดมาสเตอร์คือประธานของสโมสรพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ทำการ ได้ได้ส่งจดหมายล่อนไปหาพวกทีมแก๊งซูเปอร์ลีกในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยว่าเฮ้ยพวกคุณมันผิดต่อกฎพรีเมียร์ลีกนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเรา บรรดาเนี่ยบิ๊กซิกเนี่ย รวมถึงเราด้วยเนี่ย ยังคงยึดมั่นแบบนี้จะโดนพรีเมียร์ลีกลงโทษอะไรบ้าง ใครจะไปรู้ว่าจะลงโทษปรับตกชั้นหรือลงโทษปรับแต้มหรืออะไรผมก็ไม่ทราบครับมันยังเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อแต่ว่าอันนี้ในเบื้องต้นนะทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องมาดูตัวดูกันต่อครับว่าทั้งสิบสองทีมจะยอมถอนจะยอมถอนตัวหรือไม่ยอมถอนตัวหรือไม่เพราะว่ามันอาจมีการฟ้องร้องกันในชั้นศาลต่อไปซึ่ง แม้แต่ฟีฟ่าเองก็เคยขู่เอาไว้เหมือนกันว่า ถ้าไป คือยูฟ่าคือสหพันธ์ฟุตบอลยุโรป ส่วนฟีฟ่าคือนานาชาติของโลกใบนี้คือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่า ไอ้ฟีฟ่าเนี่ยนานาชาติเนี่ยนะครับของโลกใบนี้ที่ใหญ่ที่สุดเลยองค์กรฟีฟ่า ก็ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ก็ออกมาแถลงเหมือนกันว่า พวกเราจะไม่มีทางอนุมัติ เดอะซูเปอร์ลีกแน่นอนไม่อนุมัติไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเหมือนกันแล้วก็เคยขู่ไว้ว่าถ้าใครไปเล่นซูเปอร์ลีกหรือสโมสรไหนไปเล่นซูเปอร์ลีก ก็จะโดนแบนจากฟีฟ่าแล้วก็นักเตะที่อยู่ในสโมสรนั้นๆก็จะถูกแบนไม่ให้เล่นทีมชาติในรายการใหญ่อย่างเช่น ฟุตบอลยูโรอ่าฟุตบอลยูโรฟุตบอล โลกฟุตบอลโลกอ่ะ World Cup อ่ะฟุตบอลโลกถ้าสมมุติว่าอ่ะที่ต่างที่ต่างสมมุติถ้าเขาแบนจริงๆนะนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเนี่ยโดนแบนห้ามเล่นฟุตบอลโลก นี่คือสิ่งที่เขาขู่กันอยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ต้องไปสู้กันอย่างหนักครับในทุกๆในแก๊งซูเปอร์ลีกเนี่ยคุณจะต้องไปสู้กับฟีฟ่าสู้กับยูฟ่าสู้กับพรีเมียร์ลีกสู้กับลีกของตัวเองที่เขาไม่เห็นด้วยกันและผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมไปดูในกระแสในโลกออนไลน์กระแสแฟนบอลมาในทุกๆทีม ไม่มีใครเห็นด้วยกับแก๊งซูเปอร์ลีกมองว่านี่มันคือการเห็นแก่ตัวนะครับมันคือการที่ คุณไม่สนใจอะไรเลยนอกจากว่า คือคุณมั่นใจแหละคุณก็มั่นใจแหละว่าคุณคือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสิบสองทีมตอนนี้ที่มานะสิบสองทีมเนี่ยคุณคุณคุณมั่นใจแหละว่าคุณยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลแต่คุณไม่ได้สนใจอื่นๆเลยคุณคิดว่าคุณคือ เนี่ย ดูสโลแกนเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูสโลแกนในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ The Super League นะครับ The best clubs the best players every week แนวคิดของเขาคือสโมสรที่ดีที่สุดแข่งกันสโมสรผู้เล่นที่ดีที่สุดแข่งกันในทุกๆสัปดาห์โอ้โหคือแนวคิดเขายิ่งใหญ่ครับแต่ในแง่ของความเป็นจริงมันขาดเรื่องของศีลธรรมมากผมบอกเพื่อนๆเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นกูรูสื่ออดีตนักเตะแฟนบอลหรืออะไรก็ตามในโลกออนไลน์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆถามผม ว่าผมเห็นด้วยกับซุปเปอร์ลีกไหมผมก็จะบอกเพื่อนๆว่าผมก็ไม่เห็นด้วย ในคือคือในเบื้องต้นนะผมก็ไม่เห็นด้วยตรงที่ว่า มันเห็นแก่ตัวไปหน่อยโอเคมันได้เงินเยอะมหาศาลมากๆแต่แบบ มันจะสนุกเหรอวะเอาแต่แบบมันเห็นแต่หัวทีมใหญ่กันเองอ่ะมันจะสนุกจริงๆเหรอ มันโอเคมันก็มันอาจจะสนุกก็ได้แต่ มันผมไม่เห็นด้วยอะและผมว่าเซนส์ของความเป็นมนุษย์คนเราอะไม่มีใครเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องนี้เจมส์เพียสก็เอาคำพูดของคล็อปเมื่อปี สองพันสิบเก้า มาบอกนะครับ ไปขุดมาให้เป็นคำพูดเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะย้ำนะสองปีที่แล้วคล็อปเคยพูดไว้ว่าเขาหวังว่า ซูเปอร์ลีกจะไม่เกิดขึ้นซึ่งคล็อปไม่เห็นด้วยกับซูเปอร์ลีกตั้งแต่ตอนแรกที่มีความคิดขึ้นมาเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเขาคิดว่าแชมเปี้ยนลีกคือสิ่งที่ดำเนินการฟุตบอลยุโรปมาอย่างยาวนานและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วสำหรับเจอร์เก้นคล็อปบอกว่ายูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันคือซูเปอร์ลีกในในมุมของเขาแล้วเขาไม่อยากให้มีซูเปอร์ลีกมาอีกและคล็อปเคยพูดไว้ว่าไอ้ระบบซูเปอร์ลีกเนี่ยมันจะมันเพิ่มโปรแกรมแข่งอ่ะมันไม่ได้ ตรงนี้ยังเป็นเรื่องที่วุ่นวายแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็มีรายงานจากสกายอิตาเลียสื่อในอิตาลีด้วยนะครับ สื่อดังในอิตาลีบอกว่าไม่แน่ครับว่า ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วว่าอยากจะให้เริ่มโดยเร็วที่สุดเดิมทีอยากจะเริ่ม สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ อาจจะเริ่มในออกัสหรือว่าสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห คือถ้าเริ่มออกัส สองพันยี่สิบเอ็ด มันแปลว่าซีซั่นใหม่เนี่ยเริ่ม ปีเนี้ย ทั้งฟุตบอลลีกและยูโรเปียนซูเปอร์ลีกมันจะมาเลยแล้วถ้าสมมุติถ้า ไม่สนใจอะไรเลยนะพวกเขาก็จะไปแข่งกันเองในไอ้ทีมใหญ่เนี่ยแล้วก็ ไอ้ทีมเล็กเนี่ยขออภัยแข่งลีกด้วยแล้วก็แข่งอันนี้ด้วยแล้วก็แชมเปี้ยนลีกไม่เล่นช่างแม่งอะไรแบบนี้อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับอารมณ์แบบนั้นเลยแต่เขาจะยอมได้หรอวะคือเรื่องนี้ผมมองว่า เอาล่ะแก๊งซูเปอร์ลีกเนี่ยเขาเอาจริงแน่เพราะว่าเขาประกาศแถลงตั้งกันมาแล้วสิบสองทีม แต่หลังจากนี้มันยังไม่ชัวร์หรอกว่ามันจะได้มันจะได้เริ่มซูเปอร์ลีกจริงไหมเพราะคุณต้องไปสู้กับสิ่งที่ผมบอกเนี่ย วุ่นวายครับ อ่ะเพื่อนๆลองแสดงความเห็นมาหน่อยว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยรู้สึกยังไงผมต้องย้ำเพื่อนๆนะว่าไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะอันนี้สิบสองทีมนะครับสิบสองทีมยักษ์ใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แต่ที่แน่ๆอาถามอย่างด้วยคิดว่าข่าวนี้มันใหญ่ต่อวงการฟุตบอลไหมสำหรับผมคือแม่งแบบนี่คือปฏิวัติวงการฟุตบอลเลยนะเว้ยเอาลองแสดงความเห็นหน่อยนะครับผมสำหรับผมในฐานะนักข่าวเนี่ยใหญ่มากนะครับในฐานะแฟนบอลรู้สึกยังไงลองติดตามกันลองบอกกันหน่อย ทีนี้มาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างมาดูเจงคอปนะครับอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเจงคอปก็ยังบอกว่าบอกไม่ได้ว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่แบบเป็นเป็นวันที่แน่นอนยังบอกไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยคล็อปบอกว่าเฮนโดเนี่ย ก็กำลังอยู่ในกระบวนการการฟื้นตัวที่ดีคือดูดีมาก he look good อะนะซึ่งเป็นข่าวที่ดีมากๆแต่ เขายังไม่ได้ซ้อมซึ่งผมก็ยังบอกพวกคุณไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาได้ตอนไหนคล็อปยังคงอุบปากเงียบยังคงไม่ได้บอกว่า เออจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะกลับมาได้ก่อนจบซีซั่นหรือไม่นะครับเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวจะมีอัปเดตตรงเจมส์เพียรอีกทีหนึ่งอ่ะผมไปไปก่อนไปเร็วๆขณะเดียวกันคล็อปยังบอกด้วยนะครับว่า ในช่วงเจ็ดนัดที่เหลือหลังจากนี้เขาอยากเห็นนักเตะทุกคนในทีมซ้อมให้หนักที่สุดแสดงของที่มีออกมาให้เขาเห็นมากที่สุด เขาจะให้โอกาสกับทุกๆคนทุกๆคนยังโอกาสยังเปิดกว้างอารมณ์ประมาณว่า คุณแสดงของออกมาให้ผมเห็นถ้าคุณดีพอในช่วงนี้ผมอาจจะส่งพวกคุณลงก็ได้แล้วก็เหมือนเป็นการที่พิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยแบบแต่ละคนนักเตะทุกคนจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าพวกคุณมีดีอะไรบ้าง และเดี๋ยวผมจะให้โอกาสเองนั่นคือสิ่งที่คล็อปพูดเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะอ่ะแล้วก็ย้ำเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้นะครับ มีโปรแกรมแข่งขันนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอลีดยูไนเต็ดแข่งในเวลาตีสองนะครับบุกไปเยือนเอเลนโรดของ ลีดยูไนเต็ดนะครับซึ่งผมทำ preview ไว้ไว้เมื่อวานนี้แล้วเมื่อวานนี้มันมีปัญหาผมเลยทำไว้สองคลิปคือคลิปแรกอะทำไว้แล้วปรากฏว่าคนที่ใช้ iPhone ดูไม่ได้คลิปมีปัญหาแต่ผมไม่อยากลบเพราะว่ามันมีคนดูไปเยอะแล้วแต่ผมก็ทำเพิ่มให้แบบอัพเพิ่มให้อีกอันหนึ่งเลย เพื่อนๆก็จะงงเลยงงว่าเฮ้ยทำไมมีสองคลิปก็คือคลิปหนึ่งสำหรับคนที่ดูไม่ได้ นั่นเองอ่ะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเลยก็ไปดูได้สำหรับคลิปรีวิวเมื่อวานนี้จัดไว้จัดเต็มเลยนะครับนะ และแน่นอนก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าคืนนี้เจงคอปจะจัดตัวยังไงในการเจอกับลีดยูไนเต็ดมาดูคืนนี้แล้วก็นัดไว้ล่วงหน้าหลังจบเกมเดี๋ยวมาไลฟ์สดพูดคุยกันเกี่ยวกับ เกมนัดนี้นะครับทีนี้มาดูเรื่องราวของแนทฟิลิปกันบ้างนะครับโอ้แนทฟิลิปเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง The Times แล้วก็พูดไว้ เห็นถึงจิตใจของเขาเลยยิ่งฟังก็ยิ่งรักยิ่งรู้สึกเชียร์อยากให้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้ามากๆเลยนะครับโดยนาธานเนลฟิลิปเขาบอกว่าเขารู้ เขารู้สถานะของตัวเองดีเขารู้ว่ามีสามกองหลังที่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่ก็คือฟันไดโกเมสมาติป ถ้าสามคนนี้บาดเจ็บหายเจ็บกลับมา สถานะของผมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ผมอาจจะต้องกลับไปเป็นตัวสำรองอันดับที่สี่อันดับที่ห้าก็ได้ แต่ไงก็ตามผม มันก็จะทำให้ผมมุ่งมั่นมากขึ้น ผมจะแสดงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผมออกมาผมจะแบบจะใช้ประโยชน์จากเป้าหมายในความทะเยอทะยานนี้ก็คือแบบจะพยายามแบบแย่งตัวจริงให้ได้แม้จะรู้ว่าสถานะของตัวเองอาจจะเป็นรองพวกฟันได้มาติดโกเมสเนี่ยเขาพูดในฐานะกับสื่อแบบนี้นะ แต่คุณก็รู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมจะมายืนยันว่าเอ้ยท้ายที่สุดอนาคตของผมจะไปจบตรงไหนเรื่องของ ตัวของผมเองไม่เคยแบบยืนยันอนาคตตัวเองได้อยู่แล้วว่าผมจะอยู่ที่ไหนผมจะเล่นที่ไหนก็คือเขาจะสื่ออารมณ์ประมาณว่าเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่กับทีมมาเนี่ยเดี๋ยวย้ายไปนู่นเดี๋ยวไปยืมตัวนี่เดี๋ยว คือเขาไม่รู้ว่าเส้นทางของตัวเองมันจะไปจบตรงไหนแม้ว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะบอกว่าพร้อมที่จะสู้แย่งตำแหน่งก็ตามแต่ในท้ายที่สุด เขาอาจจะย้ายก็ได้ถ้าเกิดว่าโอกาสมันเปิดหรืออะไรก็ตามแต่ในเบื้องต้นเขาก็พูดว่าเขายังพร้อมสู้นะอ่าผมว่าหลายคนก็เชียร์นะฟิลิปว่ะนะ ขอให้สู้ต่อไปนะครับคือชื่นชอบในหัวจิตหัวใจนะครับแล้วก็จริงๆนะฟิลิปยังพูดถึงเรื่องอื่นด้วย คือสัมภาษณ์ไม่ได้มีเรื่องเดียวอยู่แล้วครับ ก็มีพูดถึงเรื่องที่ว่าคล็อปเคยบอกว่าคล็อปเคยบอกว่าเขาเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวแนทฟิลิปเนี่ย เหมือนกับเขาซึ่งแนทฟิลิปก็เล่าให้ฟังว่าคล็อปบอกว่า เปรียบเทียบตัวเขาเองก่อนเขาบอกคล็อปเนี่ยตอนนี้คล็อปเขาเป็นนักเตะเนี่ยคล็อปเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย มีมันสมองในระดับ ผู้เล่นระดับลีกสูงสุดแต่ฝีเท้าแต่แบบ ทักษะการเล่นน่ะของเจอร์เก้นคล็อปอะคล็อปเขาบอกตัวเขาเองเขาอยู่ระดับ ดิวิชั่นสามอะก็คือสมองฉลาดแต่ฝีเท้าไม่ค่อยไม่ได้แบบชั้นเลิศอะ ซึ่งแนทฟิลิปก็คิดว่าตัวเขาเองเป็นแบบนั้นเหมือนกันเออเขาบอกว่าคล็อปเห็นว่าผมมีความคล้ายกับตัวเขาแบบนั้น <laughs> มันสมองระดับลีกชั้นนำแต่ ฝีเท้าระดับลีกสองลีกสามอ่ะเออและซึ่งตรงนี้มันมีความคล้ายกันและซึ่งเขาเชื่อว่าเจงคล็อปก็ชอบและเจงคล็อปก็แบบ เชื่อว่าเจงคล็อปปลาบปลื้มในตัวเขาในเรื่องนี้มากที่สุดก็คือเป็นแบบผู้เล่นที่เหมือนกันน่ะเป็นลักษณะท้ายเดียวกันเอออันนี้ก็เป็นสีสันที่นำมาฝากเพื่อนๆทีนี้มาดูเรื่องราวที่ผมเตรียมไว้อีกอันหนึ่งที่อยู่บนพาดหัวเหมือนกันก็คือเรื่องราวงบประมาณในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอ่าผมขอเปิดภาษาไทยที่ผมแปลเอาไว้ก่อนนะ อ่าบทความตัวนี้นะครับแล้วก็ข่าวตัวนี้มาจากเจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายหงแดงตัวพ่อนะครับของ The Athletic ยู เค นะครับโดยออกมาพูดถึงหนึ่งเลยการสู้เพื่อ top four ผลกระทบการหลุดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อัปเดตถึงแผนงานการซื้อขายของสโมสรสเปคนักเตะที่จะซื้อแล้วก็งบประมาณต่างๆนะครับเจมส์เพียสบอกว่าก็พูดถึงอะไรว่า ตอนนี้สำคัญมากกับการแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีก ตอนนี้นักเตะที่ฟอร์มตกไปหลายๆคนจำเป็นจะต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา ตัวที่แบกเนี่ยตัวที่ยิงให้กับทีมได้เยอะเนี่ยก็มีซาร่ากับโชต้าใช่ไหมครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมสองคน แต่อีกสองคนที่ต้องพยายามยิงให้มากกว่านี้ต้องพยายามยกฟอร์มเอาฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นั่นคือซาดิโอมาเน่ ที่ฟอร์มตกไปเยอะมาก ซึ่งปีนี้เพิ่งยิงได้สิบสองลูกในทุกรายการน้อยมากครับแล้วก็ถ้านับเอาตั้งแต่ตุลาคมจนถึงตอนนี้เอาแค่ในลีกอย่างเดียวนะตุลาคมจนถึงตอนนี้มาเน่ยิงได้แค่สามลูก ยิงได้น้อยมากนะครับยิงได้แค่สามลูกตั้งแต่ตุลาคมอ่ะในพรีเมียร์ลีกอ่ะนะครับ ซึ่งเพียรบอกว่า ย้ำว่าเรื่องที่เขาเคยเขียนไปแล้วเพียรบอกว่ามาเน่มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอย่างหนักไม่มั่นใจเลยตอนนี้นะครับส่วนฟิมิโน่นะครับยิงได้แค่หกลูก ซึ่งน้อยมากๆครับแล้วถ้านับตั้งแต่คริสต์มาสหรือว่าตุลาอ่าธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยสี่เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยฟิมิโน่เพิ่งยิงในลีกได้ลูกเดียว โอ้โหคือแบบประตูยิงน้อยมากแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าคุณไปนับที่มิดฟิลด์ มีไวนาดุมคนหนึ่งอ่ะที่ยิงได้มากที่สุดในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็คือสองลูกคือมิดฟิลด์เรายิงได้มากสุดแค่สองลูกในลีก ตรงนี้มันเป็นเวลาของเกอิต้าออกเลตเชมเบอร์เลนแล้วก็ชากิรี่ที่จะต้องพยายามยกระดับการยิงประตูจากกองกลางขึ้นมาด้วยตรงนี้นี่คือสิ่งที่เพียรเขียนและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆ พอจอยของ The Times นะครับนักข่าวสายหงแดงตัวพ่อของ The Times ก็เขียนเขียนในลักษณะคล้ายกันว่า แต่เขาจะเขียนว่าสามคนนี้เลยนะซาร่ามาเน่ฟิมิโน่พวกคุณต้อง ยกระดับตัวเองแล้วนะพวกคุณต้องเร่ง ระดับตัวเองต้องพิสูจน์ตัวเองให้คล็อปเห็นแล้ว ตอนนี้คล็อปอดทนกับพวกคุณอยู่อารมณ์ประมาณว่าคล็อปอะปกป้องพวกคุณตลอดแต่คล็อปก็บ่นตลอดนะว่าจบสกอร์ไม่คมปีนี้เราใช้โอกาสกันเปลืองแต่ก็พยายามพูดปกป้องแบบไม่ไม่ได้โจมตีนักเตะ นะครับแต่คือลึกๆอะพอจอยบอกว่าพวกคุณต้องรีบพิสูจน์ตัวเองนะเพราะว่าเดี๋ยวในซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าน่าจะมีการขายโอริกี้ออกไปแล้วเจนคล็อปน่าจะต้องซื้อกองหน้าเข้ามานะครับคือเจนคล็อปเป็นคนที่ มีความจงรักภักดีในตัวนักเตะคือเชื่อมั่นในตัวนักเตะสูงมากๆแต่ว่าคล็อปจะเชื่อมั่นแบบนี้ไปได้เท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดคุณยังคงยิงไม่ได้ไปเรื่อยๆยังคงฝืดกันหมดอ่ะซึ่งในมุมของพอจอยเนี่ยรวมถึงซาร่าด้วยนะครับแม้ว่าซาร่าจะยิงประตูเยอะแต่เอาจริงๆผมว่าพอจอยก็คงมองว่าซาร่าใช้โอกาสเปลืองโคตรๆเลยนะมันคือภาพรวมว่าซาร่ายิงเยอะจริงแต่ทุกคนอ่ะ ใช้โอกาสโคตรเปลืองอะครับคือต้อง ต้องเร่งตัวเองได้แล้วครับตอนนี้นั่นคือสิ่งที่เขาบอกนะครับทีนี้มาต่อครับ นะ ทีนี้ถ้าหลุดไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาจะเกิดผลกระทบอะไรขึ้นบ้าง อ่ะเรายังไม่นับว่าจะไปเล่นซูเปอร์ลีกนะเรานับว่าถ้าเกิดไม่ได้ top four จะกระทบอะไรเจมส์เพียรก็บอกนะครับว่า อ่ะปีสองพันสิบเก้าที่เราได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยปีนั้นเราได้เงินรวมเนี่ยเก้าสิบห้าล้าน ปีที่แล้วที่เราตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายแพ้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเราได้เจ็ดสิบเอ็ดล้านซึ่งปีนี้เรายังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่คงไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านแน่ๆอาจจะหกสิบ เจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านเราไม่รู้ประมาณนี้เงินในปีนี้ แต่ปีหน้าถ้าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนั่นแปลว่ารายได้คุณจะหายไปเลยอาจที่ต่างว่าอาจสมมติถ้าคุณหลุดหลุด top four แล้วคุณได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีก เข้ารอบรองได้เนี่ยยูโรปาลีกได้แค่สองล้านคิดดูแล้วกัน คือเบ็ดเสร็จรวมแล้วน่าจะได้ประมาณสิบล้านไม่เกินยี่สิบล้านสำหรับถ้าคุณไปเล่นยูโรปาลีกอะได้เงินน้อยมาก เนี่ยแล้วคุณดู ผมให้เพื่อนๆดูเงินในแต่ละรอบของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผมเปิดให้ มันมหาศาลมากๆครับดังนั้น อ่ะตรงนี้เนี่ย แน่นอนมันเป็นเงินที่จะหายไปแบบมหาศาลเลยสำหรับถ้าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งเจมส์เพียร์สบอกว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์ครับเราต้องรอลุ้นก่อนครับว่า เราจะติด top four หรือไม่ มันถึงจะมีแผนงานที่แบบว่าชัดเจนเลยว่า ลิเวอร์พูลจะซื้อตัว หรือมีงบประมาณแบบแน่ๆนอนๆเลยประมาณไหนมันยังไม่ชัวร์ในเรื่องนี้ต้องรอลุ้นให้ว่าเราจะจบ top four ได้หรือเปล่านะครับก่อนอย่างแรกนะแต่ที่แน่ๆ ผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลแจ้งกับพวกเขามาแล้วว่า เงินทุนในการเสริมทัพอ่ะมันมีก้อนหนึ่งที่เป็นก้อนกลางแน่ๆคือเขาไม่บอกครับว่าเท่าไหร่อ่ะสมมุติว่าให้เพื่อนๆแยกอย่างนี้เลยนะนี่คือเงินก้อนกลาง ที่มีแน่ๆให้ช็อปต่อให้ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกจะมีเงินก้อนนี้แน่ๆส่วนถ้าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ได้ top four จะมีเพิ่มมาอีกก้อนหนึ่ง และอีกก้อนหนึ่งที่ต้องหาก็คือ การขายนักเตะ อ่ะดังนั้นแบ่งเป็นสามก้อนย้ำให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเพราะบางคนไม่ค่อยเข้าใจ บางผมพูดไปแล้วบางคนจะไม่เข้าใจผมจะพยายามย้ำ เงินก้อนกลางแน่ๆหนึ่งก้อนก้อนแชมเปี้ยนลีกถ้าได้ไปเล่นจะมีเพิ่มแล้วก็ก้อน จากการขายนักเตะ อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะจัดสรรปันส่วนทำยังไงให้ได้เงินมากที่สุดนะครับถ้าจบ top four ก็จะยิ่งดีนะครับ ทีนี้ เจมส์เพียร์สพูดถึงสเปคนักเตะที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลยังคงดำเนินการนโยบายเหมือนเดิมนั่นก็คือการ มองไปที่มูลค่าของนักเตะมองไปที่นักเตะที่มีศักยภาพที่น่าตื่นเต้นที่จะสามารถพัฒนาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ แต่จะไม่ไปซื้อพวกนักเตะที่เป็นสำเร็จรูปอย่างเช่นโหเป็นซูเปอร์สตาร์มาแล้วราคาเป็นร้อยล้านเป็นอะไรแบบเนี้ย นั่นลิเวอร์พูลจะไม่ซื้ออยู่แล้วแต่จะซื้อพวกที่ เนี่ยสมมติอันนี้เป็นนักเตะนักเตะอันเนี้ยมันจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้หรืออย่างเช่น ก็นักเตะในทีมเราทุกคนเนี่ยแหละที่เราซื้อมานักเตะในทีมเราทุกคนเนี่ยฟานได ซาลงซาร่ามาเน่อะไรเนี่ย นี่คือสไตล์ที่เราซื้ออยู่แล้วเราก็จะซื้อสไตล์เนี้ยพวกที่ซื้อมาแล้วมาพัฒนาต่อ นั่นคือแบบนั้น นะครับที่เราจะซื้อหรืออาจจะเป็นดาวรุ่งที่ฝีเท้าดี เป็นแบบนั้น อ่ะเราก็จะได้เห็นนะครับ ทีนี้เจมส์เพียร์สอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บด้วยเจมส์เพียร์สก็บอกว่ายังไม่ชัวร์เหมือนกันว่า อ่าเฮนเดอร์สันจะกลับมาได้ตอนไหน อาจจะเดือนหน้าพฤษภาคมหรือไม่ต้องติดตามกันต่อส่วน เคอร์ติสโจน ใกล้จะหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ใกล้จะหายเจ็บกลับมาแล้วใกล้จะกลับมาฟิตแล้วอันนี้เจมส์เพียร์สยืนยันนะครับดังนั้นเมื่อวานนี้ผมเห็นมีอยู่คำคอมเมนต์หนึ่งในช่องของผมเลยบอกว่า เฮ้ยพ่อโจนมันไปสติแตกหรือเปล่าเลยหายไปไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสติแตกครับเพื่อนๆโจนมันเจ็บกล้ามเนื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเดี๋ยวกำลังจะกลับมาฟิตแต่ซึ่งอาจจะไม่ทันนัดนี้แต่เดี๋ยวใกล้จะกลับมาฟิตแล้วเจมส์เพียร์สยืนยันนะดังนั้นเขาแค่เจ็บครับเขาไม่ได้สติแตกจากทีมชาตินะ เอออันนี้ต้องบางคนเนี่ยชอบไปตั้งข้อสงสัยที่มันเป็นแง่ลบจนเกินไปอ่ะทั้งๆที่เขาแค่เจ็บอ่ะนะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งดีไซน์โดดเด่นไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆมี ห้า สาขาในกรุงเทพนนจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อารี แล้วก็ที่เหม่งจ่ายโทร Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า นะครับการันตีความอร่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยจุกเสียดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับ สั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ